I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a
มองอะไรพี่เมย์
น้องสวย
เบียร์ มองไม่หยุดแล้วนี่
แต่งงานเลยไหมแต่งงานเลยแต่งชุดเจ้าสาวเลย แต่งงานกูแล้วไม่มี นะครับ
ไม่เคยเห็นลุคนี้อ่ะวันนี้ทุกคนต้องได้เห็นค่ะ อ่ะเข้ามาเลยค่ะคนสวยตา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 
เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ หนูไม่ค่อยแต่งจริงๆนะ
ยังไง
เหมือนเพลงเลยอ่ะเหมือนเพลง
เหมือนเพลง
เหมือนเจ้าของเพลง
โอ๊ยน้องลำไยมาเหรอคะ น้องลำไยเหรอน้องลำไยหรือเปล่าคะ
สวัสดีนะคะ
ใครคะหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์ค่ะใช่ค่ะ
ใช่เหรอ หนูไม่เหมือนไม่เหมือน
เฮ้ยแบบเปลี่ยนไปมากปกติผมยาวปล่อยผม
โอ
ไม่เห้มือน
โอ้ผมหน้ามาเต็มเลยหนูเขิน
อ่ะ นึกอ่ะ สำหรับคนที่ตอนนี้คนดูอยู่ 5-6 หมื่นนะคะ
ครับผม
ลุคนี้เป็นยังไงบ้างให้เนเงินพูดดีกว่าเรื่องนี้
น่ารักมากเลยครับ
หมื่นนะคะ
ครับผม
ลุคนี้เป็นยังไงบ้างให้เนเงินพูดดีกว่าเรื่องนี้
น่ารักมากเลยครับ น่ารักมากเลยครับ น่ารักมากเลยครับ
ตาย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 โบ โบ มันน่ารักมันเกินคำนั้นหรือเปล่าวันนี้
เออ
เสื้อผ้าหน้าผมเป็นคนที่แบบเอาง่ายๆเป็นคนที่แต่งปุ๊บคือสวยเลยนี่งงมาก
ขอบคุณค่ะ
แต่งนิดหน่อยคือน้องสวยเลย
พี่บอกหน้าคล้ายลำไยเลย
เนี่ย
มีคนบอกหน้าเหมือนลำไยเลย
หน้าเหมือนลำไยจริงๆ
เหมือน
พี่เจอลำไยหลายครั้งแล้วหน้าหนูเหมือนลำไยจริงๆเหมือนจริงลูกเหมือนจริงไม่ได้โกหกอ่ะทุกคนว่าเหมือนปะแต่ว่าเหมือนนะเพราะตั๊กเคยไลฟ์กับลำไย2 ครั้งเคยจัดคอนเสิร์ตกับลำไยด้วยเหมือนไหม
ใช่แล้ว
เหมือนไหมเหมือน
เหมือนครับ
องคนที่ ไม่ต้องนัวเนียมาก นัวเนียมากอ่ะแบบพี่น้องแต่แบบหวานไป
ไอ้คู่นี้เหมือนไหม เหมือนไหมพรีเวดดิ้งแล้วหนึ่งอ่ะ
นี่
อ่ะแคปจอ LFC แคปจอเหมือนพรีเวดดิ้งจริงๆหรอเหมือนปะ เหมือนนะเอามองตาแบบมองตาป้อนโกโก้เอาป้อนปั่นโกโก้ให้กิน
ปั่นพี่เนปั่นพี่เนปั่น
ปั่นโกโก้ให้กินเอามองตา
ปั่นไหม
มองตาด้วย กดปุ่มข้างหน้ากดไม่ถูกแล้วนะ อ่ะ มองนู่น โกโก้มันหอมอ่ะ
เกินทำไมอ่ะ ไม่ได้ค่ะ
โกโก้มันหอมอ่ะ
โกโก้หวานหรือเปล่าเนี่ย
มอง
โกโก้น่ากินจังเลย
อืม
เขาบอกว่าจัดงานจัดชุดเจ้าสาวให้หน่อยได้ไหมคะคู่นี้ อ่ะหนูต้องถามก่อนถ้าพี่จัดให้ใส่ได้ไหม
จะได้ค่ะ
ถือไหม
แล้วแต่น้อง
เออไม่เป็นไร
ไม่น้องถือไหม
ไม่ถือค่ะไม่ถือไม่ถือ
หนักใช่ปะถือแล้วหนักก็เลย
ไม่
ถือแล้วหนักก็เลยไม่ถือ
ไม่ถือ
อ่ะเขาไม่ถือโอเคแล้วมึงถือไหมโบ
ฮะ
มึงถือวะ
หนูหิ้วให้เลย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเตรียมชุดไว้ให้ค่ะคอลลาเจนนะใครเป็นผู้จัดการ
พี่จอนค่ะ
อ่ะ จอยเดี๋ยว add ไลน์กับเลขาเดี๋ยวล็อกคิวคอลลาเจนต่อค่ะ ล็อกไลน์เลขาโอเคนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้คุณ
อะไรติด
อะไรติดชุดไม่รู้อ่ะ
เอาออกมิ้งแหมมันมีมือบ่
เอา ไม่มีมือเหรอไม่มีมือเหรอโบ
ตกลงมันมีมือเตะเขาออกเองมาได้น่ะ
เออ อะไรนะคะ
นี่เบิ้งนี่ไม่ได้เห็นอย่างไม่ได้รู้สึกอย่างเลยเนี่ยเขาออกเองมันนี่นะ
ไม่มี
เออ
เองมาได้บ่
เอาไม่ตกลงไม่มีมือเหรอ
เออ
ไม่มีมือเหรอคะโบ
ฮะ
จิกดิจิกเลย
ผู้ชายนะเขาไม่ได้มาผู้สาวใสๆเข้าใจบ่
มาอยู่ไหนค่ะ
เขามาผู้สาวแต่งหน้าหนาๆประมาณว่าทอตันเข้าใจบ่
ล่างเธอเดียวเธอตันเลยปะคะ
แม่นค่ะเพราะว่า
เอาไปกูว่าเขาไม่ได้อยากหอมมึงหรอกเขาอยากหอมฝั่งนี้
ของคนนี้มากกว่า
เขาอยากหอมคนนี้
ไม่คือตอนนี้ดูหน้าแล้วแบบ
อ่ะเดี๋ยวใครอยากให้จมูกชนแก้มกดหัวใจพร้อมหนึ่งแชร์ขึ้นมาค่ะ
โอ้
เอาแค่ ไม่มีมือเหรอไม่มีมือเหรอโบ
ตกลงมันมีมือเตะเขาออกเองมาได้น่ะ
เออ อะไรนะคะ
นี่เบิ้งนี่ออกเองนี่ดึงแบบนี้นะ
ไม่มีมือเหรอ
เนี่ย
คืออะไรไม่มีมือเหรอ
นี่ไม่ได้เห็นอย่างไม่ได้รู้สึกอย่างเลยเนี่ยเขาออกเองแบบนี้นะ
เออ
เองมาได้บ่
เอาไม่ตกลงไม่มีมือเหรอ
เออ
ไม่มีมือเหรอคะโบ
ฮะ
จิกดิจิกเลย
ผู้ชายนะเขาไม่ได้มาผู้สาวใสๆเข้าใจบ่
มาอยู่ไหนค่ะ
เขามาผู้สาวแต่งหน้าหนาๆประมาณว่าทอตันเข้าใจบ่
ล่างเธอเดียวเธอตันเลยปะคะ
แม่นค่ะเพราะว่าผู้สาวที่แบบแต่งหน้าหนาๆเนี่ยเป็นผู้สาวมีตังเข้าใจบ่ ลางถอดอาทิตย์นึงนี่10 รอบ มีตังเข้าใจบ่
แล้วอย่างเงี้ย
แบบนี้มันบ่โอ้ใส่โพดบ่หนา
ถามผู้ชาย
ฮะ
ถามป๋าเบียร์มานี่ก่อนป๋าเบียร์มากินคู่เนก่อน
แลบลิ้นนี่แลบลิ้น แลบลิ้น
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ไปห้องกันเถอะ
ไปห้อง
เขาบอกว่าเมียรัก
เนใจเย็น
เนี่ยใจเย็นนะ ผมใจเย็นไม่ได้ผมจะพาเมียหลังขึ้นห้องแล้วครับ
เนี่ยเมียรักกับเนเขาเคยหอมแก้มกันมานานแล้วค่ะ
ค่ะ
เขาเคยเสียดสีกันมาแล้วค่ะ
ให้เราเถอะให้เราเถอะเราขอร้องให้เราเถอะสักนิดสักหน่อยนะให้เมียได้แบบกระซิกกระซิกนิดนึงนะคะเดี๋ยวสักพักนึงก็บอกว่าไม่ได้นะไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
กินดียังไงนะโกโก้ LD ลงไปกล่องละ3 กิโลกล่องละ2 กิโล
โอ้โห
ลูกค้าเขารีว่าลงไปกล่องละ2 กิโลสินค้าของเรายอดขายมากกว่า9 ล้านกล่องไม่ใช่งงมากนางเป็น girl นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มีมดลูกค่ะทุกคนนางมีมดลูกค่ะ เนี่ยมีแต่คนคิดว่าพี่อะนึกว่านางอะเป็นสาวสองพี่ต้องบอกนะเมียหลังสาวแท้ค่ะสาวสองก็มีลูกน้องตั้งเมียสาวแท้สาวสองมีหมดทุกอย่างค่ะ และก็ต้อง มองโน่น โกโก้มันหอมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ครับ
โกโก้มันหอมอ่ะ
โกโก้หวานหรือเปล่าเนี่ย
โกโก้น่ากินจังเลย
รู้จักค่ะโกโก้กาแฟแม่ตั๊กเขาบอก
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมเคยมาตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่าอ่ะ
วันนี้มาบ้านหลังใหม่เป็นไงบ้างมาเที่ยวบ้านใหม่เป็นไงบ้าง
สบายมากครับผม
สบายมาอีกไหม
มาอีกครับ
มาอีกนะ ใครรู้จักสินค้าตอนนี้พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะโกโก้ LD นะคะโอเคค่ะน่ารักมากค่ะเขาบอกว่าทำไมสองคนนี้น่ารักนี่ FC เหนียวมากเลยนะ
พรีวิดดิ้งแล้วหนึ่ง
ครับผม
พรีเวดดิ้งแล้วหนึ่งอายืนไหนยืนคู่ออกอายืนคู่นี้เหมือนไหม เหมือนไหมพรีเวดดิ้งแล้วหนึ่งอ่ะ
นี
แคปจอ LFC แค่ปจอเหมือนพรีเวดดิ้งจริงๆหรอเหมือนปะ เหมือนนะเอามองตาแบบมองตาป้อนโกโก้เอาป้อนปั่นโกโก้ให้กิน
ปั่นพี่เนปั่นพี่เนปั่น
ปั่นโกโก้ให้กินเอามองตา
ปั่นไหม
มองตาด้วย กดปุ่มข้างหน้ากดไม่ถูกแล้วนะ มองนู่น โกโก้มันหอมอ่ะ
เดินทำไมอ่ะ ไม่ได้ค่ะ
โกโก้มันหอมอ่ะ
โกโก้หวานหรือเปล่าเนี่ย
โกโก้น่ากินจังเลย
อืม รู้จักค่ะโกโก้กาแฟแม่ตั๊กเขาบอก
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมเคยมาตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่าอ่ะ
วันนี้มาบ้านหลังใหม่เป็นไงบ้างมาเที่ยวบ้านใหม่เป็นไงบ้าง
โอ้โห สบายมากครับผม
สบายมาอีกไหม
มาอีกครับ
มาอีกนะ ว่างไหมล่ะ
ลงไปใต้ผมก็ไปหาขึ้นมานี่แล้วมาหา
กินมาหลายปีแล้วเนี่ยกินตั้งแต่พี่ยังยอดขายไม่ถึง9
ครับผม
ล้านกล่องเลยนะ
ใช่แล้วครับ
ตักให้เมียหลังออกไปแล้วค่ะเพราะว่าผมเมียหลังใหญ่เกินไปนะคะทุกคน จ้าแก้วปั่นดีไหมเคยเห็นโกโก้อะไรที่มีแก้วปั่นอย่างนี้ปะ
ให้ผมพาไปปั่นที่บ้านตลอดเลยมาก็มาเอาไป
ปั่นเองหรือปั่นให้เบียร์กินเอาดีๆ
ปั่นกินเองครับ
คือเรานัดกันนานแล้วแล้วตั๊กก็ตัดชุดนี้ดูดิเอวโคตรเล็กให้เนจับเอวดูเอาแก้วมาจับเอวฉันชงให้แล้วจับดิจับ
จงดิครับ
เห็นไหม
ใจเย็นดิ
เอวเท่านี้เนี่ยตอนนี้เอวเหลือเท่านี้ เอวเหลือเท่านี้
จ้ะ
ดีไหม
เขาไม่ให้จับแล้ว
เอวเล็กมาก เอวเล็กมาก
ดีไหม เอวเล็กมาก เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเมียหลังเราเต้นให้พี่ดูหน่อยดิลูกอย่างเงี้ย
อะไรนะ
อย่างเงี้ย
เบียร์เขาเต้นยังไงนะ
ใส่ตูดค่ะใส่ตูด
อ๋อเบียร์เมื่อกี้เบียร์เต้นอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ นี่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 
ขอเสียงเพลงหน่อยค่ะ
เพลงแบบ นี่นี่
เบียร์ได้ไหมท่านี้
ไม่ได้
เอาเบียร์เต้นแข่งกับเมียหลังเอาท่าเมียหลังกับท่าเบียร์อ่ะ
เบียร์เต้นหน้าเบียร์พี่เต้นหน้าพี่
โอเคค่ะ
เฮ้ยทำไมเขาแค่ทำน่ารักแล้วอ่ะ
อะไรนะพี่
ทำไมแค่ทำน่ารักแล้วอ่ะ
พี่มองใหม่พี่มองดี
เอาใหม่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 ตัดสินใหม่อ่ะเอาใหม่
แลบลิ้นนี่แลบลิ้นแลบลิ้น
โอ้โหเฮ้ย
โอ้ไปห้องกันเถอะ
ไปห้อง
เขาบอกว่าเมียรัก
เนใจเย็น
ใจเย็นผมใจเย็นไม่ได้ผมจะพาเมียหลังขึ้น
เหมือนเมียน้อยตัวอิจฉาตัวร้าย แม่มด
เกือบโดนนะ
เกือบโดนโอ้ยโอ้ย
โอนแล้วค่ะ1,690
ดูข้างหลังดูข้างหลัง
นี่อ่ะกูจิ้น
อะไรนะ
ส่วนนี่อ่ะกูจิ้ม
นี่
อันนี้เขาคือคู่จิ้นนะคะ แต่เนี่ยคู่จิ้มโอ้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 เวลาเดินจิ้ม
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหมนึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอจะได้ไหมเพลอทำอะไรห่วยห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย
Mira, mami, mami, no pare. Dale, dale, mira, mira, mami, mami, no pare. Dale, dale.
คนจากคนลามัวอยู่บ่ผู้สาวไหมเธอนั้นลีลาท่าทางบันไดเพิ่งเฮาจังน้อยอยู่บ่เบิ่งส่งแล้วปานเรือดำน้ำเทียบกับปลาคอเฮ็ดอยู่กอซอบันคนเป็นโปลิโอหน้าคือขุนสร้างแต่เฮ็ดสันดานคือจังขุนแผนผู้สาวเที่ยวบ่มีหมองสิแลนตั้งแต่ก้าวออกไปจากใจน้อง จบจากนี้ก็ขอให้สัวกันหลายๆจากใจ คนสวย จบจากนี้ก็ขอให้ตัวกันหลายๆจากใจ คนสวย
จีบเลยได้ไหม
บอกเลยว่าได้
พอแล้วค่ะ
ไม่รักทรัพย์เป็นคนรักเมีย
อ๋อ ตายแล้วข้างหลังตายเลย โบยังไงแบะปากลูก เขาบอกไม่รักทรัพย์แต่รักเมียได้ไหม FC เหนียวมากเลยนะ
พรีเวดดิ้งแล้วหนึ่ง
พรีเวดดิ้งแล้วหนึ่งอายืนไหนยืนคู่ออก อายืนคู่ดิเหมือนไหม เหมือนไหมพรีเวดดิ้งแล้วหนึ่งอ่ะ
นี่
อ่ะแคปจอ LFC แคปจอเหมือนพรีเวดดิ้งจริงๆหรอเหมือนปะ เหมือนนะเอามองตาแบบมองตาป้อนโกโก้อ่ะป้อนปั่นโกโก้ให้กิน
พี่เนปั่น
ปั่นโกโก้ให้กินอ่ะมองตา
ปั่นไหม
มองตาด้วย กดปุ่มกันเอากดไม่ถูกแล้วนะ อ่ะ มองนู่น โกโก้มันหอมอ่ะ
ไม่ได้
โกโก้มันหอมอ่ะ
โกโก้หวานหรือเปล่าเนี่ย
โกโก้น่ากินจังเลย
รู้จักค่ะโกโก้กาแฟแม่ตั๊กเขาบอก
ขอบคุณค่ะ
ผมเคยมาตั้งแต่อยู่บ้านหลังเก่าอ่ะ
วันนี้มาบ้านหลังใหม่
เวลาจะหมุนไป แต่หัวใจ ของเราไม่เปลี่ยนแปลง เป็น ดังโชคชะตา สบตาเท่านั้น รู้เลย